สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้บริษัท DIUS Enterprise จะนำเสนอวิธีการติดตั้งกล้องแอป MIPC นะครับผม โดยที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้จะเป็นสินค้าในแพ็กเกจของตัวกล้องนะครับผม โดยตรงกลางจะเป็นตัวกล้อง แล้วแล้วก็จะมีสาย Micro ยู เอส บี ตรงนี้ อันนี้จะเป็นกล่องของตัวกล้องนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นหัวชาร์จสำหรับเสียบเข้ากับปลั๊กไฟบ้านทั่วไป อันนั้นจะเป็น bracket สำหรับติดตั้งยึดกับผนังกำแพง แล้วก็มีปลุกกับน็อตไม่ใช่กับ bracket อีกทีนะครับผม นะครับด้านหลังตัวกล้องนะครับ จะมีช่องสำหรับเสียบสายแลนอยู่ด้านขวาสุด แล้วก็ตรงกลางจะเป็นปุ่มรีเซ็ตนะครับ แล้วกลางล่างจะเป็นช่องเสียบ micro เอส ดี card ส่วนช่องเสียบด้านซ้ายจะเป็นช่องเสียบปลั๊กไฟนะครับผม นะครับ เดี๋ยวจะนำเสนอวิธีการติดตั้งให้ดูเลย ก่อนอื่นเสียบปลั๊กไฟก่อนนะครับผม อันนี้สายที่แถมมาให้นี่ค่อนข้างที่จะยาวพอสมควรเลยประมาณ สองถึงสาม เมตรได้ครับ นี่นะครับอันนี้ตามที่เห็นเลยนะครับ เมื่อเสียบปลั๊กไฟเข้าไปแล้ว ตัวกล้องจะมีไฟ แอล อี ดี สีแดงขึ้นมาที่หัวกล้องแบบนี้ เราต้องรอให้ตัวกล้องทำการบูตเครื่องขึ้นมาประมาณ หนึ่ง นาทีนะครับผม ในระหว่างนี้นะครับ เราจะไปดาวน์โหลดแอปของตัวกล้องกัน นี่นะครับ สำหรับมือถือ Android เข้าไปที่ Play Store ส่วนมือถือ iPhone เข้าไปที่ App Store ได้เลยครับผมโดยพิมพ์คำค้นหาตามนี้นะครับผม MIPC นะครับ เป็นรูปตัวนี้เลยครับผม MIPC นะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว กดเปิดขึ้นมาได้เลย ในการใช้งานแอปจะต้องทำการสมัครด้วยนะครับ สำหรับวิดีโอการสมัครนี้เราจะเอาไว้อีกวิดีโอหนึ่งนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวกลับไปที่ตัวกล้องกันเมื่อบูตขึ้นสำเร็จแล้วตัวกล้องจะมีเสียงหยดน้ำแบบนี้ แต่นี้คือยังไม่พร้อมที่จะเชื่อมต่อ ให้ทำการกดปุ่ม Reset ค้างไว้นะครับผม ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ วินาที ตัวกล้องจะทำการ Reset หลังจากที่ Reset เรียบร้อยแล้ว จะพร้อมที่จะเชื่อมต่อครับผม ให้รอเสียงพูดภาษาอังกฤษตามนี้นะครับผม Reset to Factory Setting ครับผม ตัวกล้องกำลังทำการรีเซ็ต เพื่อที่จะตั้งค่าให้พร้อมเชื่อมต่ออยู่ครับผม ต้องรอให้มีเสียงหยดน้ำขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้คือพร้อมที่จะเชื่อมต่อได้เลย นะครับ ตามที่ได้ยินเลยนะครับผม อันนี้เราไปที่แอปอีกครั้งหนึ่ง ในหน้าแรกของแอปให้ทำการกดบวกที่มุมซ้ายบนตามนี้นะครับ แล้วจะมีตัวเลือกขึ้นมาอีกแบบนี้ ให้เลือกไปที่ พี ที แซด Camera ตรงนี้นะครับ หน้านี้จะเป็นหน้าสำหรับทำการสแกน คิว อาร์ Code นะครับผม ซึ่งอันนี้แนะนำว่าให้ทำการ ข้ามไปเลยดีกว่านะครับ เนื่องจากว่าเป็นวิธีการที่ไม่ค่อยที่จะเสถียรเท่าไหร่ สำหรับการสแกน คิว อาร์ Code ข้างใต้ตัวกล้อง ข้างใต้ของตัวกล้องจะมี คิว อาร์ Code อยู่นะครับ เดี๋ยวเราเลือกเป็น Sound Connection นะครับผม ตรงนี้เราจะต้องเชื่อมต่อมือถือกับ Wi-Fi แล้วก็ทำการปิดสัญญาณเน็ต สามจี สี่จี ด้วยนะครับ ไม่งั้นการเชื่อมต่อจะล้มเหลวได้ Wi-Fi ที่จะเชื่อมต่อต้องเป็น Wi-Fi สองจุดสี่ ไม่ใช่ Wi-Fi ห้าจี แล้วก็มองหน้านี้นะครับ ตรงนี้ สักครู่ โอเค ให้ทำการกรอกรหัส Wi-Fi ที่ถูกต้อง แล้วก็กดขั้นตอนต่อไป กดขั้นตอนต่อไปอีก ได้ยินเสียงสัญญาณจากตัวกล้องแล้ว อันนี้จะเป็นการปล่อยสัญญาณเสียงให้กล้อง จับกับ Wi-Fi ที่เราได้กรอกรหัสไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับผม ตามที่ได้ยินเลยนะครับผม connecting to the router Connecting to the server please wait นะครับ เสียงด้านหลังไม่เกี่ยวกันนะครับ โอเค อันนี้เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับผม ที่หน้าจอจะมีเครื่องหมายถูกขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับผม กดโอเค อันนี้จะมีตัวกล้องขึ้นมา เพียงเท่านี้เราก็ดูกล้องได้แล้ว แต่เมื่อเข้ามาถึงหน้าแรกตอนนี้ มันจะทำมันจะให้เราทำการตั้งรหัสผ่านก่อน รหัสผ่านเป็นอะไรก็ได้ แต่จะต้องมีตัวเลขและตัวอักษร และอย่างน้อยแปดตัวนะครับผมกรอกรหัสให้เหมือนกันทั้งช่องล่างและช่องบนนะครับผม กดขั้นตอนต่อไปได้เลย แล้วก็ตั้งชื่อให้กับกล้องอีกทีหนึ่งครับผม อันนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการตั้งค่ากล้องเบื้องต้น แต่ว่าในหน้านี้มันจะแนะนำ Cloud Storage สำหรับบันทึกลง Cloud Server เพื่อที่จะเรียกดูย้อนหลังจากที่ไหนก็ได้ แม้ว่าตัวกล้องจะไม่ได้ออนไลน์แล้วก็ตามนะครับผม ซึ่งจะทำให้อุ่นใจขึ้นไปได้อีกระดับหนึ่ง เพราะมีการบันทึกลง Cloud Server แยกไปอีกที่หนึ่งอยู่แล้วนะครับผม อันนี้เรากดเป็น Open Later แล้วกัน เรียบร้อยแล้วครับ เพียงเท่านี้ก็พร้อมใช้งานแล้วสำหรับกล้องแอป MIPC นะครับผม เป็นกล้องที่ต้องบอกว่ามีฟังก์ชันมากมายนะครับ เดี๋ยวในวิดีโอต่อๆไปจะมีนำเสนอวิธีการตั้งค่าอะไรต่างๆครับผม สำหรับวิดีโอนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับผม สวัสดีครับ